Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามี Honda Civic 3 ประตูมานำเสนอกันครับนะคันนี้ก็ปกติบางคนก็เรียก3ดอครับนะ ก็มานำเสนอกันครับสำหรับใครที่เป็นสายซิ่งนะรถยุคเก่าที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่เป็นที่นิยมนะสมัยก่อนนะ ตัวนี้นี่ เป็นแบบรูปทรงที่มันดูเป็นเอกลักษณ์ครับนะ เป็น3ประตูครับหรือว่าบางคนก็เรียกคูเป้นะครับนะทรงนี้โคตรเท่ครับสมัยก่อนนะ มาดูรายละเอียดครับคันนี้เป็นเครื่อง D15B นะครับ VTEC นะ P08 ครับเครื่องดีครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับความร้อนปกติครับ เกียร์ธรรมดา S20 ครับเข้าปกติไม่มีหลุดนะครับคันนี้นะกล่องเป็น P08 ครับ นะจูน E20 มาแล้วครับช่วงล่างดีแอร์เย็นครับวิทยุใช้งานได้ปกติ ภายในสะอาดครับเบาะคู่หน้านี่ก็ เป็นตัวนอกนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติครับ ค้ำเสาหลังนี่ก็เป็นซีบาร์นะครับ ค้ำโช้คหลังด้วยครับ พรมหมักลุกนะครับสีน้ำเงินดำครับผม นี่ มี subframe ครับ ASR เบิกใหม่นะครับลิ้นหน้าก็มูเก้นครับเบิกใหม่ แก็บหลัง Spoon นะครับ สปริงโหลดเป็น RSR นะครับ มีค้ำโช้คหน้าด้วยนะครับระบบน้ำมันนะครับ นี่ รายละเอียดเยอะนะครับคันนี้ท่อสแตนเลสทั้งเส้นนะครับปลายท่อก็เป็น JS ลั่นๆนะครับคอยแยกนะหม้อน้ำมีเนียมครับ นี่ กองงูคาร์บอนครับสีน้ำเงินสวยครับสภาพประมาณ 90% นะครับสภาพสีนะผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 119,000 บาทนะครับ 119,000 บาท ใครสนใจก็ลองทักไปได้ครับดูรถได้คลอง 8 ธัญบุรีนะครับ ภาษี ไม่ขาดนะครับเอกสารครบพร้อมโอนสนใจยังไงก็ติดต่อผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ นี่มีเบอร์โทรในนั้นเรียบร้อยครับทักไปเลยครับลองขับลอง test ดูก่อนนะครับ ก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับทางช่องนี้เป็นแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับนะ ถูกใจก็ทักไปครับหรือว่าใครมี รถอยากจะฝากขายนี่ก็ไปลงได้นะครับที่กลุ่มนะที่กลุ่ม Garpor Variety Market นะครับนะเข้าไปครับลง รูปแล้วก็รายละเอียดพร้อม ช่องทางติดต่อกลับนะครับไว้นะครับนะผมก็จะเลือกมา โปรโมทให้ทางช่องทาง YouTube อีกทีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก่าอยู่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ